วัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็ผม นายเฟรดดี้ก็มา cast เกม Ben 10 Frontier of Earth เราจะมาต่อกันในตอนนี้ครับ ความเลยเขาได้แล้วก็ได้เล่าไปแล้วนะว่าเกวนถูกสับตัวไปโดยไอ้แมลงน่าเกลียดตัวนี้ครับ เขาเป็นผู้ควบคุมแมลง เหมือนจะมาจากตอนอะไรนะ จำไม่ได้ <coughs> ไอตอนที่ไปอยู่ในตึกครับ ที่เบนป่วยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอเจ้าไวมัสแต่เป็นเวอร์ชั่นไวมัส ดำ นะครับสีดำดำทมิฬเลยไก่ดำ ซึ่งอาจจะแหลกๆนะเน็ตไม่ค่อยดี ซึ่งตอนนี้อาจจะได้ช่วงตอนกลางคืนนะครับตัวช่วงแรกจะเป็นเอา footage จากคลิปที่แล้วมาลง มาเล่าเหตุการณ์จากตอนที่แล้วนะ โอเคไหม ใครๆก็รู้นะครับ ใช้มันไปหน่อย โอ้โหเดี๋ยวจะตายจะตาย Accelerate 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 ที่แปลว่าความเร็วแต่เราไม่ใช่ Accelerate แต่เราคือ Accelerate Accelerate สู้มันเหลือเกิน combo กันมันครับ โอเค Accelerate Accelerate ในการต่อสู้ไปครับตอนนี้เราก็เจอพวกแมลงกับพวก แมวไวมัด พวกแมลงแต่เป็นเวอร์ชั่นของ Stingfly ใช้อันนี้ เราต่อยรัวๆถึงแม้ Accelerate จะเบา เท่าขี้ประแตดก็ตาม เหี้ยเปิดคนด้วยครับ อุ้ย โอเค skill ใหม่ เรา Accelerate บ้างครับ Air Assault คืออะไร Air Assault โอ้จะเป็นการ combo ของ Accelerate เอาของก่อนเอาของมีของไหมAccelerate ขาดยามากเอา เฮ้ย โอ้ตอนนี้ครับ combo มันที่ไหนจะตายอยู่แล้ว เราต้อง Cannonball ออกลง Cannonball Cannonball หรือ Cannonball น่าจะได้ศัพท์มาจากคำว่า cannon ที่แปลว่ากระสุนปืนใหญ่ที่มันพุ่งแล้วก็คำว่าบอลแต่มันจะกลายเป็นบอลเนื่องจากคล้ายๆกับ cannonball ผสมกับเขาบอล เบนตั้งชื่อเอเลได้ถูกใจอ้ายมาก เอาไปเลย10 เต็ม 10การ์ตูนวัยเด็กมันหล่นมาแล้วมา เราต้องกำจัดตรงนั้นก่อน นี่เดี๋ยวขึ้นไปกำจัดก่อน Cannonball Cannonball ลงมาแล้วลงมาแล้วเอ็งโดนแน่ จับตัวเกวนไปเหรอจับตัวเกวนโดลิน เกวนเทนนิสันไป ไม่แห่ภัยเด็ดขาด ไม่ให้ภัยอย่างเด็ดขาด จับตัวญาติเบนไป เออ ยี่ไอพวกหมาป่าไวมัดไม่ต้องมายุ่ง แมวเดี๋ยวมันเป็นสรุปมันเป็นหมาหรือแมววะ ไม่รู้ครับไม่รู้เรามั่วไป เรามั่วไปตามภาษา อ๋อ โอ้ยเคเรามาตรงนี้เลยแล้วเมื่อกี้เกิดความผิด โอเคเหมือนไพ่ตรงนี้จะเป็นแบบสัตว์นะครับมัน เราต้องใช้ตัวที่เร็วๆเช่น Accelerate ไป เราใช้ตัวธรรมดาไม่ได้แต่มันตก โอเค Accelerate โอ้เดี๋ยวมาไววัด ไวไวดิไววัดอะไรล่ะ คิดถึงไม่ได้คิดถึงตัวปวด ตัวปวดอีกแล้วเหรอ ตัวปวดมากกว่า ตัวตีหลัง ตัวตุยหลัง โอ้เราจะ speedrun เราไหวครับ โอ้ประจนภัยแล้วนักหนาเบน หยุดแค่นี้เถอะ นะ <laughs> ตอนนี้เราต้องไปเหมือนความเร็ว มาโอราโอราโอราเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย เรือยังไม่ลดผลคือติดจะตายแล้ว <laughs> ไปแล้วก่อนคานอนบอล โอ้ยังไม่ใช้อันนี้เลยฮิตบาร์ เดี๋ยวตัวชูโรงเลย โอเค เหมือนเราที่เราเห็นเมื่อกี้เราต้องใช้วายวายนะครับโอเคใช่ โอเคแล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็มาทางนี้ ครับ เราทำลายไอ้ป้อมปราการแมลงนี่ก่อนเลยครับก่อนที่มันจะเสกแมลงมามากกว่านี้ไอ้ stinkfly ครับไอ้ stinkfly ของก๊อปโอ้ยเดี๋ยววิบัติ เดี๋ยว skill ใหม่มา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเรียน skill ใหม่มาเอามาแค่โดนนี่ เรื่อยๆปกติ <laughs> เรียน skill ใหม่มาไม่ได้ใช้เลย โอ้ยมันขัดมัน ไปทางวัดเก๊ๆ <laughs> ต้องใช้คนนี้แหละ แล้วตัดไปก่อนเลยนะครับ โอเคแล้วเรากำจัดพวกมันเสร็จนะครับ เราจะได้ไปตรงนี้เนาะ ได้ละ ออกมาตรงนี้เลย เราเห็นการ์ดซูโม่สแลมดังครับเหมือนเราต้องไปทางแยกทางหนึ่งคุณเห็นไหม การ์ดซูโม่สแลมผมจำสลับกับสแลมดังว่าน่าจะใช่แหละ นะ มันต้องเป็นการ์ดซูโม่สแลมนะ ผ่านไปตอนถึงแล้วเราตายตอนนี้แล้วก็มาถึงแล้วหลังจาก เราจะไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วนะครับเราจะไม่ใช่ไอหุ่นยนต์ ไร้สมอง การเก็บการซูโม่มา ไปต่อครับ มันต้องเจอฮิตบาร์อาร์เมเกดอน มันเปิดปุ๊บอาร์มาเกดอนเลย ไม่มีอะไรเอ้ยโอ้โหไอ้นี่นี่ ไอ้นี่ทำให้เราดีใจ ทำให้เราดีใจตายนะ ตายหมด ทำให้ฉันดีใจแล้วก็มาตลบหลังฉันทีหลัง นี่แกมันน่าเกลียด ตัดไปเลยไม่มีฉากสู้อะไรมาก เฮ้ยแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยท่อนไม้ใช้วายเราก็เดินไปได้หรือเราจะไปเก็บกาซูโม่สแลม ดัง โอเคดูละ วันนี้ ตื้อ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  รู้แล้วว่าทำไม เป็นของผ่านเกมเร็วขึ้นนี่เองไง โหดมากเลยฉันตอนเนี้ยโอ้ย โจมตีไม่เข้าหรอก ฉันเอาใต้ skill ใหม่ เราเอา อะไรคิดคอไมทิโอ โอ้ยอันนี้เป็นท่าระเบิดตัวเองตอนใช้ใส่ฮิกครับตอนร่างเด็ก ตอนที่มันเป็นเด็กตอนที่มันถูกฮิกสาบให้มันเป็นเด็กครับ คารอนบอล เราตัดไปเลยดีกว่า สู้มีอะไรมากเราตัดมาต่อสู้ตรงนี้เลยครับเมื่อกี้เราเป็นการต่อสู้แล้วก็มาตรงนี้ครับ เราจะมาตรงที่เป็นเหมือนคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ในตอนที่เบนป่วยนะ ตอนที่เบนป่วยแล้วก็ไปเจอบักหน้าแมลงนะเพื่อจะเอาควบคุมแมลงเราเจอไอ้หน้าแมลง มันจะมาอีกไหม มาแค่ตัวเดียวเออมันไม่มาตัวเดียวละ มันมากันหลายตัวมันหมาหมู่มันเป็นหมา มันหมาหมู่ stun ไป stun ไปดิ stun ไป ไม่สนหรอกเป็นใคร ตัวจับอะ มา ลักพาตัว ญาติ ไปแกไม่รอดแน่ โอเค ตรงนี้เราใช้อันนี้ก็ได้ ไป ยังไงกะกาซูโม่ ตึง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 เหมือนตรงนี้จะแก้ puzzle นะครับตัดไปเลยดีกว่าไม่อยากแก้ เหมือนตรงนี้ที่เราทำลายนะครับเดี๋ยวเราจะต่อยทำลายไปเลยเนาะ จะได้เก็บโบ บังอาจมาก แกนะแกลงไปครับ ลงไปในรูนี้ครับฮู้ เข้ามาแล้วโอ้นี่ถ้ำอะไรครับ เฮ้ย อันนี้ฉากบอสเลย mini boss โอ้มาฝูงแมลง เข้ามาแล้วใช้ที่มาพร้อมกับแมลง โอ้หมดเดียวค่อยโผล่ว้ามาเลย มันสายกันมาแล้วเกวนถูกลักพาตัวไปที่อื่นแล้วโอ้ไม่ แกนะแก แกไม่รอดแน่ แกมันไอ้สารเลวแกลักพาตัวเกวนไป spam skill แล้วไม่หยุด พวกพระอีกในเรื่องนี้โกรธเลย เฮ้ย ปล่อยพลัง เราใช้ Heat Blast ตามเรื่องดีกว่าที่มันเป็น Heat Blast น้ำแข็ง อ้าว ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ไม่สนไม่สนเราใช้เอเลี่ยนทุกตัวโฟอาร์มาเลยเจ้าการตบบอส ท่านศาสดาของเรา ท่านศาสดา อีบ้าไปแล้ว excellent บ้าง excellent เอาไงก็เถอะ สู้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  จนกว่าจะหมด นี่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  มาคันบอลบ้างทุกตัวไปเลยอัดทุกตัวเลยบักอาจลักพาตัวเกวนเทนนิสันญาติฉันไป บักอาจมาก นี่ บังอาจบังอาจ ต้องพุ่งชน พินบอล ต้องใช้ วายบ้าง จับล็อกขาไว้ก่อน ล็อกไม่ได้ สู้ธรรมดาเลยแหละ มันเคลือบด้วยแมลงแล้ว เอื้อ นี่ปาระเบิดปาระเบิด ปาระเบิด นี่เราจะปิดฉากด้วยตัวนี้ ปิดฉากด้วยฮีสบลัด เออ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ไง อ้าไม่ ปิดฉากด้วยท่านศาสดา ท่านศาสดา ช่วยเราเร็ว เราอยู่ใกล้กว่านี้มันถึงจะเล่นง่ายอยู่ไกลแล้ว มัน แกไม่รอดแน่ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนตี ตี ตายแล้ว ยังไม่ตายยังไม่ตายมึงต้องอัดอีกที เวนอยู่ที่ไหนบักภาคนี่เวนอยู่ที่ไหน เวนน่ะมันตายกันไปแล้วเวนได้ถูกลกตัวเองต้องจับไปที่ท่าเรือ ถ้าแกอยากไปตามหาก็ไปตามหาเลยเพราะตอนนี้มัน จะทำให้ เวนกลายเป็นสัตว์ประหลาด น้ำลาย ขำเลย
Take it easy, Grandpa. We'll save her. I promise.
ขอจบแค่นี้ครับโอเคไปกัน แล้วก่อน